กราบสวัสดีด้วยนะครับพ่อพ่อเป็นอาและป้านาอาปู่ย่าตายายทั้งหลายพุทธค่ะโอเคประมาเอ้ยเจ็บเจ็บมาอีกแล้วตามกันไปละอีกเช่นเคยแล้วพุทธค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องนี้เลยนะทุกคนฟรีสเปนโชว์แป้งทอดของเรายังไงก็ใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ในช่องนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องฟรีสปินจุ๊บแป้งทอดและช่องส่วนตัวของจุ๊บจิ๊บนั่นคือช่อง เจ พี สตูดิโอ วี สอง นะพุทธค่ะเดี๋ยวจุ๊บจิ๊บจะแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description ด้านล่างในใต้คำอธิบายนี้เลยแล้วกันพุทธค่ะโอเค จัดไปนะวันนี้ มีทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะเริ่มต้นที่ไม้ละแปดบาทแรกจะพามาเล่นเกมพี่วัวทองสโลของเราอุ้ย Fortune ox กันนั่นเองนะทุกคนโอ้โหกดไม้แรกมาก็กระโดดกันเลยเหรอเนี่ยโอ้ใจเย็นดีโอ้พระถังซัมจั๋งโอ้พระเจ้าจอมมันยอดเยี่ยมกว่าทอดทีมเรามาเลยไม่เกรงใจพระพุทธเจ้าพระสงฆ์กันเลยทีเดียวนะทุกคนใจเย็นๆโอ้ โอ้โห คูณสิบแต่หัววันแล้วทุกคนโอเคยี่สิบสี่บาทคูณสิบจัดไปที่โอ้โหแล้วรวมของเก่าที่มีก็สองร้อยไม่ใช่เก้าสิบสี่บาทนะก็รวมกันเป็นสามร้อยกว่าบาทพอดีโอเคปรับไม้กันต่อไม่ต้องรีรอกันเลยทีเดียวทุกคน ถือว่าสวยงามรามแท้ละตะลึงแน่นอนนะทุกคนโอ้ยเข้าแต่หัววันกระโดดแต่หัววันคูณสิบแต่หัววันค่าสักขนาดนี้โอ้โหดูซิว่าท้ายคลิปวิดีโอนี้จะได้กำไรแตกหนักจะเต็มสักแค่ไหนไปติดตามรับชมกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้จุ๊บจิ๊บก็ได้ทำการปรับไม้ไปที่ยี่สิบบาทกันแล้วนะเพื่อนๆเป็นหนังซื้อซื้อค่าโอเคเราไปลุ้นกันต่อในคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วกันดูซิว่าจะได้กำไรมากกว่านี้อีกหรือไม่นะทุกคนสวิธีการปรับไม้ต่างๆยังไงก็ให้ดูตามกำไรที่จุ๊บจิ๊บได้นะถ้าจุ๊บจิ๊บได้กำไรเท่าไหร่จุ๊บจิ๊บจะปรับไม้ตอนไหนก็ดูเอาในคลิปวิดีโอนี้เลยกันอย่าพลาดนะจ๊ะทุกวินาทีมีค่าอย่าซ่ากับจุ๊บจิ๊บนะฮะอุ้ยมาจากสักทีแล้วโอ้โห มาดีกี่รอบแล้ววันนี้โอ้โหกระโดดดีดีกันสักขนาดนี้ก็แจ่มแมวกันเลยทีเดียว ปรับไม้ไม่ทันไรกดยังไม่ถึง สิบห้า สิบหกไม้ก็กระโดดกันสักทีมากล่องเงินก็เอานะทุกคนเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหแล้วกล่องเงินมาเพียบเลยนะเมื่อกี้โอ้โหคิดว่าจะให้คูณสิบสักหน่อยเอาส้มคูณสิบก็เอานะแต่ต้องเป็นโคนส้มคูณสิบเท่านั้นอู้ เฮ้ยชิ้นเดียวแบบนี้ไม่ดีเลยนะทุกคนสิบบาทเองอู้ เดี๋ยวยัดแค่โอ้โหทองทองมาห้าก้อนบวกวาย เจอประทัดใหม่สองชิ้นอู้ยแปดโรคบาท โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อู้ยเกือบหนึ่งพันแน่ทุกคน โอเคมาไม่ต้องปรับไม้กันต่อเล่นกันต่อเลยแล้วกันเพราะว่าเรายังได้กำไรไม่ถึงสี่สิบบาทนะ อู้ทุกคนอู้อะไรจะโชคดีดวงดีดวงดีดวงดีสักขนาดนี้อู้ ยังไม่พอใจโอ้ รอบนี้น่าจะหนึ่งพันแน่นอนนะทุกคน อีกระโดดโคตรดีคูณสิบมาโคตรไป กระโดดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่นะรอบสองแต่มารอบสามรอบสี่แตกนอกนี่ได้แต่ทองล้วนๆเลยกันนะทุกคนโอ้โหช็อตแรกเมื่อกี้แปดร้อยช็อตสองไม่พอใจให้มาอีกหนึ่งพันสองร้อย ยัดเข้สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบหกบาทโอ้โห ก็มาดิปราบไม้กันต่อเลยนะแปดสิบบาทเลยแล้วกัน โอ้โหไม้ละสี่สิบบาทไม่ทันได้ปราบเลยนะเพื่อนทุกคนเจ็ดขี้ ทะลุทะลวงไปถึงไม้ละแปดสิบบาทแล้วตอนนี้เพราะว่าเราได้กำไร สองพัน นะวิธีการปรับไม้ของจิ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเล่นกันต่อไปนะเดี๋ยวดูซิว่าจะจะไปปรับไม้ตอนไหนยังไงต่อมาดิส้มจ้าส้มจ้าพี่มาแล้วจ้าโอ้โห อยู่นี่แล้วนะขยับเข้ามาแกะโอตาลาลาเฮ้ย ส้มจ๋าไม่มาช่วยเลยนะเอ้ยช่องสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าจะได้กำไรมากกว่านี้ก็หน่อยแล้วก็ละกันเราไม่ต้องเอาโอเคลงกันต่อดีกว่าตอนนี้โอ้โหกระโดดสักทีกระโดดเร็ว แล้วกระโดดที่ไม้ละแปดสิบบาทด้วยมามึงมามาจังหวะนี้ขอแตกหน่อยจะเต็มเลยก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประทัดเนี่ยประทัดมันน้อยไปนะถ้าประทัดอะขอไปตอนช่วงแบบปราบไม้สูงสูงเออไอ้เหี้ยนี่นะต้องการอ่างเปาชาอ่างเปาชาโอ้โห แปดร้อยคูณสิบแปดพันเย็ดเค รวมของเก่าที่มีก็หนึ่งหมื่นบาทพอดีโอ้โหสี่นาทีกว่าได้กำไรมาหนึ่งหมื่นบาทแล้ว เลิกเล่นดีไหมเนี่ยโอ้โหเลิกเล่นดีกว่ามั้งเนี่ยโอ้โห โอ้โหยังไม่ถึงครึ่ง ของวันนี้เลย สี่นาทีก็คว้าได้กำไรมาเป็นหมื่นเลยมั้ยทุกคนโอ้โหเย็ดเควันนี้ทำไมดวงดีจังวะเล่นกันต่อเลยดีกว่ามาทุกคนดูซิว่าวันนี้จุ๊บจิ๊บจะไปสุดอยู่ที่กำไรเท่าไหร่นะโอ้โห super mega win นะเอาเรื่องเอาเรื่องก็ใช้ดีกว่าไม่ได้ไรนะช้าเพื่อนๆไปหน่อยซึกซึกข้าวโอ้โห สวยงามตามแท้และตะลึงสักขนาดนี้บอกเลยว่าแก้วเจ็บมาที่สุดบริกูดฟังฟักเกอร์โอเคปรับไม้ก็ต่อไปที่สี่ร้อยบาทเลยแล้วกันเพราะว่าเราได้กำไรหนึ่งหมื่นบาทแล้วอุ้ยถ้าทองเข้ามาอีกนี่หาเรื่องหาราวหากำไรกับจุ๊บจิ๊บเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยมาลงกันต่อดีกว่าโอ้โหยังไงต่อโอ้โหวันนี้ดวงโคตรดีอ่ะเอาไปข่าวโอ้ยเล่นได้กำไรขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนได้กับมาได้ไรนะจ๊ะมาลงกันต่อดีกว่า บอกเลยนะว่าตอนนี้นะฮะ เออถ้าพังก็คือพังอ่ะเพราะว่าเราปรับไม้อยู่ที่ไม้ละสี่ร้อยคิดดูปรากฏปรากฏไปสองไม้แล้วไม่เข้าสักทีแล้วก็เสียไปแล้วแปดร้อยบาทนะทุกคนแต่ถ้าเราเข้าถ้าเราแบบกดไปสองไม้แล้วเราเข้าได้กำไรเป็นหมื่นนี่ถือว่าคุ้มนะแต่ก็นะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะเออก็นะบางอย่างก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจะเพื่อนทุกคนดูเอาเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินบันเทิงใจเออสารงสาหร่ายไม่มีอยากได้ก็ไปซื้อตามร้านค้านะจ๊ะโอ้โหโอเคมาจังหวะนี้กระโดดสักทีเดี๋ยวโอ้โหอะไรที่เข้าไปบ่อยเมื่อกี้ก็มาจากการกระโดดทั้งนั้นเลยนะโอ้โหลุ้นว่าตัวเองไม่อยากได้ประทัดแต่ก็ให้อั่งเปามาคูณสิบซะด้วยแบบ โอ้ทำไมวันนี้พี่วัวทองสนองของเราทำไมใจดีสักขนาดนี้เอาเอาเอาเดี๋ยวดิกี่พันเนี่ยจัดมาโอ้โหโอเคแปดพันอืมเอากลับไปรวมของเก่าที่มีก็จะเป็นหมื่นห้าแล้วเพื่อทานหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วจัดไปหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบหกบาทนะโอเคเล่นกันต่อไม่ต้องปรับมงปรับไม้นะยังไม่ถึงเวลาที่เราปรับไม้นะเพราะเรายังเรายังได้กำไรไม่ได้ตามที่เรามีเป้าหมายวางไว้นะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็จะกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนยังไงก็ได้จังหวะนี้ขอคูณสิบก็ได้แต่นอกจากนั้นก็ต้องคูณสิบเท่านั้นนะหรือว่าพี่ทองของเราจะให้เราได้เยอะๆกว่านี้ก็ได้นะจะแมวจัดไปเลยแล้วกันนะทุกคนอ่าโอเคมาจังหวะนี้ อยากจะกระโดดสักทีทุกคนเอาโอเคจังหวะนี้กินประทัดเล่นก่อนก็ได้นะทุกคนแตกในปากอร่อยดีจังเลยโอ้โหฟินกันเลยทีเดียวมันค่ะเฮ้ยมาดีโอ้โหจะเข้าสักทีไหมเนี่ยขอร้องเถอะนะโอ้มาเถอะนะเข้าสักทีเถอะนะโอ้โหสักทีเถอะจะได้กำไรมากกว่านี้หรือไม่แล้วค่ะเฮ้ยจังไดระบาดเนี่ยโอ้โหยังเกลือยังอืมยังเกลือสักขนาดนี้เป็นซอสหรือเปล่าเค็มแต่ไม่ดีสำหรับจุ๊บจิ๊บมากระโดดโอ้โห กระโดดแบบนี้แหละจุ๊บจิ๊บชื่นชอบแล้วเพื่อนมาคูณสิบต้องเข้าแล้วล่ะหกนาทีกว่าเพื่อนคนอะไรก็ได้เหมือนเดิมที่ไม่ใช่ประทัดแล้วเพื่อนส้มก็ได้ส้มจ้าส้มจ้าอู้ ทองมาดิมาขอทองสักเยอะๆเลยแล้วกันอู้ยไอตัวแตกหนักจัดเต็มนี่ไม่ให้แล้วทุกคนโอเคไม่เป็นไรเอา มากล่องเงินก็เอาทุกคนมาดิแน่จริงมาดิโอ้โหกระจอกแท้โอ้โหไม่กล้าให้โอ้โหทำไมใจร้ายจัดมันสละกรรมอะไรกับจุ๊บจิ๊บสักขนาดนี้ทุกคนไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ อุ้ยเกลือมาหลายรอบแล้วเนี่ยมาสักทีเถอะเออมาสักทีเถอะมา มาลูกพ่อมาทองมาทองมาโอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ยโอ้มาอะไรชิ้นเดียวเนี่ยวายเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดน่าเกลียดทำตัวน่าเกลียดสักขนาดนี้โอ้ไม่พอใจเลยทุกคนโอ้โห น่ามากลูกก็ต่อยังไงขอเชื่อเฉือนกันมากกว่านี้หน่อยละกันโอ้โหคิดว่าจะได้กำไรมากกว่านี้แต่แบบอืมจะได้จะได้สำหรับกรรมอะไรกับจุ๊บๆสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหแล้วแบบ ทองมาโคตรเยอะมึงให้วายกูมาชิ้นเดียวเนี่ยนะโอ้โหอุตส่าห์กระโดดสักทีโอ้โหมาโอเคมาจังหวะนี้กินอ่างเปาเล่นก่อนละกันสองพันโอ้เนาะเนาะเลยเพื่อนเขาโอเคโอ้โหเฮ้ยคิดว่าทองจะตกลงมาแม่งเสือกเป็นกล่องเงินซะงั้นโอ้โหแล้วทองมาตรงนี้นี่เองโอ้โหทำไมไม่แบ่งไปฝั่งนั้นบ้างมากระโดดสักทีจะโอเค มาให้โอกาสเขาอยู่นะทุกคนถ้าเขากระโดดให้กับเราโอ้โห เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะทุกคนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประทัดหรือจะประทัดก็ได้แต่ขอให้คูณหนักๆกว่านี้เอาโอเคอังเปาอังเปามาดิอังเปามาดิโอ้โห มาโอ้โหเหมือนเห็นภาพย้อนหลังแล้วทุกคนโอเค สี่พัน คูณสิบไปดิโอ้โหจังหวะนี้ สี่หมื่นบาทจังหวะนี้หวยระดับนี้ super mega win อยู่แล้วโอ้โห เพื่อนๆจ๋า เล่นต่อนะเล่นต่อนะจุ๊บจิ๊บยังไม่พอนะเพื่อนๆทุกคนใจเย็นอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุดดูนะดูกันต่อไปนะทุกคนดูซิว่าจุ๊บจิ๊บจะไปจบที่กำไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็เกือบห้าหมื่นแล้วละกันทุกคนโอเคปรับไม้กันต่อนะทุกคนเอ่อถ้าเป็น สองหมื่น จุ๊บจิ๊บก็จะปรับอยู่ที่แปดร้อย สามหมื่นน่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย น่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ก็หกร้อยนะโอเค เออโอเค หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย หนึ่งพันหกร้อย แล้วกันนะทุกคนโอ้โหอีกนิดเดียวถ้า ห้าหมื่นเนี่ยจะปรับไม้กันต่อเลยนะมา ห้าหมื่น สักทีแต่โอ้โหไปไม่ถึง ห้าหมื่น เราไม้ละ พันสองร้อย ด้วยทุกคนโอเคอะไรก็ได้หมดตูดก็ดีนะทุกคนไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ได้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะเอออย่างน้อยก็ได้ใจนะจุบจิบมาลงทุนให้ดูก็ดูเอาเป็นวิทยาทานนะบางอย่างก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะดูเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินบันเทิงใจกันเลยทีเดียวทุกคนส่วนวิธีเทคนิคต่างๆนะถ้าใครที่สนใจก็มาดูเอาในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันทุกคนนะโอเคมาจังหวะนี้ หกพันสี่ร้อย คิดว่าจะให้มากกว่านี้แล้วกันแล้วทุกคนโอ้โหถ้าทองมานี่บอกเลยแตกหนักจะเต็มแน่นอนนะทุกคนโอเคอะไรก็ได้ขอกำไรให้มากกว่านี้แล้วกันตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆแล้วสามหมื่นแล้วทุกคนโอ้ยสองหมื่นเก้าแล้วโอ้โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆพอแล้วก็ได้นะแต่ว่าไม่เอานะทุกคนโอ้โหมัน คิดว่ามันน่าจะมีแบบดวงดวงจุ๊บจิ๊บน่าจะหมานกว่านี้นะทุกคนเออสมชื่อเฮียหมานของเรานะเหลือจะเชื่อนะทุกคนโอเคมาจังหวะนี้โอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องราเอาเรื่องกระเบื้องแตกไปเลยทีเดียวแล้วก็ข่าวโอเคสวยงามหลังแท้และตัวหนึ่งแน่นอนขนาดนี้ขอให้ได้กำไรมากกว่านี้นะกันโอ้โหกินส้มก็ได้ว่าโอ้สองพันสี่นะโอ้โหนี่เรามาจุดเรามาถึงจุดที่แบบได้ส้มมากำไรเป็นพันเลยเหรอเนี่ยเอามาจังหวะนี้โอ้โหแล้วกระโดดสักทีโอ้ยหนึ่งหมื่นหกพันแล้วทุกคนโอ้โหเกือบบอลตูดโบกมาดิจังหวะนี้คิดว่ากระโดดไม้นี้น่าจะพอแล้วมั้งถ้าได้กำไรแต่น่าจะเต็มเอาทองก็ได้มาขอสักสามชิ้นก็ได้มาทองมาทองมาโอ้โหทองมาขนาดนี้ โอ้โหหนึ่งหมื่นหกพัน เย็ดเคไม่ร่อยเลยแล้วล่ะพี่น้องโอ้โหบ่เอาเด้อจังหวะนี้ไม่เอานะเล่นกันต่อดีกว่าทุกคนโอ้โหคิดว่าจะได้ได้กำไรมากกว่านี้หน่อยแล้วกันโอ้โหอะไรกันวันนี้โอ้ย เอ้ยเสียใจเสียใจจะร้ายจะดำสารกรรมอะไรก็จุ๊บๆสักขนาดนี้นะมันข่าวโอเคมาจังหวะขอร้องขอทางขอทางเบิกทางให้กับจุ๊บๆหน่อยโอ้สาธุสาธุมาจังหวะนี้โอ้โหเขากระโดดอีกแล้วโอ้โหกระโดดแบบนี้ดีๆกันเลยทีเดียวพี่เตอร์ขาวโอเคมา เอออะไรก็ได้เอาหมดนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรามาละพันหกแล้วนะเฮ้ยแบบนี้ไม่เอาไม่ต้องการนี่โอเคโอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยมึงยังจะลากควายมาอีกเนาะโอ้โหมึงไม่สนไปที่ประทัดอย่างเดียววะน่าเกลียดที่ผายเลยเยอะกูว่ากูหมดตูดแล้วเนี่ยกูคงไม่เหลือกำไรกลับบ้านแล้วละกันทุกคนโอ้โหตายหาเอ้ยมา โอ้สองหมื่นสองพันสี่ร้อยก็ยังไม่เท่ากับที่เราได้เมื่อกี้เราเกือบจะห้าหมื่นแล้วทุกคนเราจะไม่ดีใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเขาไม่คิดจะให้เราเราก็ไม่ดีใจให้เขาเหมือนกันแล้วทุกคนทำไมจะเข้าใจร้ายใจดำสลักคำอะไรก็จุ๊บจิ๊บสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหไม่เห็นหัวจุ๊บจิ๊บกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้สาธุสาตาสักทีเถอะนะโอ้มาเถอะนะก็อะไรแม่มาเฮ้ย สาธุสาตาโอ้ย ช่วยลูกด้วยโอ้พระพุทธเจ้าพระสงฆ์พระตังสับจังโอ้โหมาจังหวะนี้โอ้โหมาหนึ่งหมื่นหกพันโอเคยัดเคสี่หมื่นแล้วตอนนี้มาจังหวะนี้ขอกำไรมากกว่านี้แล้วกันนะโอ้โหเลยนี้ถอนตั้งแต่สี่หมื่นเก้าทุกคนโอ้โหหนึ่งร้อยบาทได้สี่หมื่นเก้ากูถอนตั้งแต่ตอนนั้นก็จบแล้วนะทุกคนไม่งั้นมีกำไรแล้วไม่งั้นมีเงินโอ้โหโอเคจังหวะนี้กี่บาท หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยโอ้ยขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนมันไม่พอใจจริงๆนะมันไม่พอใจจริงๆมากระโดดกระโดดโอ้โหกระโดดสักทีก็ดีดีกันเลยทีเดียวโอเคสองพันแปดสิบบาทนะโอ้โหได้ความสมานฉันท์จากพี่ประทัดกับส้มของเราที่รวมร่างกันเป็นโอเคมาจังหวะนี้เท่าไหร่กี่หมื่นว่ามาโอ้ยสามหมื่นสองพันโอเคยัดเคพอแล้วไม่เล่นต่อแล้วกันทุกคนโอ้โหเจ็ดหมื่นแล้วเฮ้ยไม่เสี่ยงต่อแล้วกันโอ้โหเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบหกบาทโอเคนะทุกคนพอแล้ววันนี้ไม่เล่นต่อแล้วกันนะทุกคนโอ้โหวันนี้ฟรีสปินจุ๊บแป้งทอดของเราต้องแบบกอบกู้เอกราชกันสักหน่อยได้กำไรมาที่ เจ็ดหมื่นสาม พันห้าร้อยห้าสิบหก บาท ด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทของเราเริ่มต้นที่แปดไม้บาทไม้ละแปดบาทแรกสูงสุดอยู่ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ไม้ละ หนึ่งพันหกร้อย โอเคเคพอเลยแล้วกันทุกคนเออสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจวิธีการเล่นต่างๆการลงทุนวิธีการปรับไม้ต่างๆอะไรอย่างนี้เทคนิคต่างๆก็มาดูในคลิปวิดีโอนี้เลยกันทุกคนแต่บางอย่างไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะดูดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจก็แล้วกันทีเดียวแล้วพุทธข่าวโอเคนะสำหรับใครที่อดใจไม่ไหวก็ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดได้เรียบร้อยเลยละกันทุกคนอ่าเหมือนเดิมนะขอขายของกันหน่อยละกันนะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของจิ๊บจิ๊บกันด้วยช่อง เจ พี สตูดิโอ วี สอง ของจิ๊บจิ๊บละกันนะทุกคนยังไงก็นะสำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้นะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยช่องฟรีสปินจุ๊บไปทอของเรานะฮะเออกับแอดมินทุกๆคนแล้วทุกคนนะจิ๊บจิ๊บก็จะมาลงคลิปทุกวันพุธละกันทุกคนโอเคโชคดี say goodbye แล้วกันนะทุกคนยังไงวันนี้พี่โอทองสุดหล่อของเราจิ๊บจิ๊บก็หล่อเขาเดิมประเดี๋ยวคนนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาพระทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ bye bye จุ๊บจุ๊บอย่าลืมนะจ๊ะช่อง เจ พี สตูดิโอ วี สอง นะลงคลิปทุกวันเลยพุทธค่ะ